สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดก้อยตูนผนึกกำลังมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยนักรบด่านหน้าฝ่าวิกฤตโควิดหลังเจอมรสุมดราม่าทัวร์ลงกลางไอจีเรียกร้องให้ออกมาคอเอาท์ร่วมกับเพื่อนกลุ่มศิลปินที่ได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างหนักซึ่งเจ้าตัวและภรรยาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมมาร่วมสองสัปดาห์แล้วล่าสุดเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมร็อกเกอร์ดังตูนอธิวราคงมาลัยพร้อมด้วยก้อยรัชวินภรรยาสาวได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความในนามมูลนิธิเก้าคนละเก้าขอสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าด้วยการจัดส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนให้แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศในขณะที่สถานการณ์โควิดยังคงมีการแพร่ระบาดรุนแรงมากขึ้นและตัวเลขสูงขึ้นทุกๆวันพี่ตูนก้อยและทีมงานเก้าในนามมูลนิธิเก้าคนละเก้าขอสนับสนุนการทำงานของนักรบด่านหน้านั่นคือบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยอยู่ในขณะนี้จึงได้ทำการจัดส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนให้แก่โรงพยาบาลที่ต้องการความช่วยเหลือในหลายๆแห่งทั่วประเทศครั้งนี้เป็นการจัดส่งรอบที่สี่ค่ะรวมทั้งส่งมอบถุงยังชีพให้กับชุมชนต่างๆที่ได้รับผลกระทบโดยร่วมกับ King Power และผู้ใหญ่ใจดีเช่น Dutch Mill Civic ที่ได้ส่งเครื่องดื่มมาให้พวกเราเพื่อส่งต่อให้กับพี่น้องในชุมชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้เช่นเดียวกันขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนมาณที่นี้ด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆที่เราพอจะทำได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนอยู่เสมอนะคะรักษากายแล้วอย่าลืมรักษาใจด้วยนะด้วยรักและห่วงใยแม่ก้อยเอง แฮชแท็ก เก้าคนละเก้า แฮชแท็ก เพราะเราเชื่อในพลังเล็กๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ